ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีร้านต้มยำข้างทางที่เปิดมานานนับ 10 ปี ชื่อว่าร้านป้าสาย ป้าสายเป็นแม่ค้าสูงวัย หน้าตายิ้มแย้ม แต่มีนิสัยแปลกคือไม่เคยให้ใครเข้าไปในครัวหลังร้านเด็ดขาด ลูกค้าทุกคนต้องนั่งรอหน้าร้านเท่านั้น ร้านนี้ดังเรื่องต้มยำกุ้งน้ำข้นรสชาติเผ็ดจัดจ้านจนลือกันว่าน้ำตาไหลทุกชาม แต่ที่แปลกกว่านั้นคือกลิ่นต้มยำของร้านนี้มันหอมจนผิดปกติ หอมแบบติดจมูกติดเสื้อผ้าไปจนถึงฝันถึงตอนนอนวันหนึ่ง มีหนุ่มชื่อโจขับรถผ่านเมืองนี้ตอนดึก เขาหิวโซเลยแวะกินต้มยำที่ร้านป้าสายคืนนั้น ป้าสายยิ้มต้อนรับเหมือนเคย แต่โจสังเกตว่ามือของป้าสายเย็นเย็นเฉียบตอนยื่นชามมาให้ โจไม่คิดอะไร ก้มหน้าก้มตาต้มยำชามนั้นรสชาติเผ็ดจนเหงื่อแตก แต่ก็อร่อยจนหยุดไม่ได้ เขากินไปเรื่อย จนเจออะไรแข็งๆ ในชาม พอล้วงดู มันคือแหวนเงินวงหนึ่ง โจชะงัก แต่ป้าสายที่ยืนมองอยู่กลับพูดว่า "กินต่อสิลูก อร่อยมั้ย?" โจเริ่มรู้สึกแปลกๆ เขาแอบมองไปที่ครัวหลังร้าน ซึ่งป้าสายลืมปิดประตูไว้ครั้งแรกในรอบหลายปี สิ่งที่เขาเห็นคือหม้อต้มยำใบใหญ่เดือดปุดๆ แต่หม้อนั้นไม่ใช่กุ้งหรือปลา มันมีแขนคนโผล่ออกมา แขนที่ขาวซีด ผิวลอกเป็นขุย และมีเล็บยาวงุ้มจุ่มอยู่ในน้ำซุป ป้าสายหันมาเห็นโจมองอยู่ เธอยิ้มกว้างจนเห็นฟันดำๆ แล้วพูดว่า "เห็นแล้วก็ต้องกินด้วยกันนะ" โจโยนชามทิ้งแล้ววิ่งหนีออกจากร้านทันที แต่กลิ่นต้มยำนั้นยังตามติดตัวเขาไปทุกที่ เขาขับรถหนีไปไกลถึงอีกเมือง แต่กลิ่นนั้นไม่หาย แถมเริ่มได้ยินเสียงป้าสายกระซิบข้างหูว่า "หนีไปไหนก็เจอนะลูก" คืนนั้นโจฝันว่าตัวเองยืนอยู่ในครัวของป้าสาย ถือทัพพีตักน้ำซุปที่มีนิ้วคนลอยอยู่ใส่ปากตัวเอง รสชาติเผ็ดจนตื่นขึ้นมาอ้วก เขารู้สึกคอแห้งผาก แต่ที่แย่กว่านั้นคือ เขาเริ่มหิว หิวต้มยำของป้าสาย เช้าวันต่อมา เพื่อนของโจไปตามหาเขา เพราะติดต่อไม่ได้ พวกเขาโจยืนอยู่ในครัวบ้านตัวเอง กำลังต้มอะไรบางอย่างในหม้อใบใหญ่ กลิ่นต้มยำหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน แต่หม้อนั้นมีแค่กระดูกขาวโพลนลอยผุดๆ ไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลย โจจะหันมายิ้มให้เพื่อน แล้วพูดว่า "มากินด้วยกันไหม อร่อยนะ" ดวงตาของเขาแดงก่ำ เหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวัน ตั้งแต่นั้นมา ร้านป้าสายก็ปิดตัวลงเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าป้าสายหายไปไหน แต่คนที่เคยกินต้มยำร้านนั้นเริ่มหายตัวไปทีละคน และในเมืองเริ่มมีกลิ่นต้มยำลอยฟุ้งตอนกลางคืน บางคนสาบานว่าได้ยินเสียงป้าสายร้องเรียกจากในครัวบ้านตัวเอง "มากินด้วยกันนะลูก"